ขนมใบเตยไส้มันแกวมะพร้าวอ่อนแป้งเหนียวนุ่มนะคะ จะเอาไปทำกินทำขายก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวมาทำขนมโหมันแก้วนะคะ ต่อไปเราก็มาปอกมันแก้วก่อนค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็ไปล้างก่อนนะคะ ต่อไปเราก็มาสไลด์เป็นแผ่นบางๆนะคะ มาช่วยเป็นเส้นอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ เสร็จแล้วก็ไปผัดไส้กันนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำสะอาดเล็กน้อยค่ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวอ่อนนะคะ มันแก้วค่ะ จริงๆมันแก้วมันออกน้ำนะคะ ติ๋มลืมนะคะ ก็เลยใส่น้ำไปนะคะ ออกน้ำใช้เยอะเลยค่ะ ผัดให้น้ำมันจนแห้งนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เราจะพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็มาเต็มแป้งนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ น้ำตาลนะคะ ทยอยหยอดน้ำใบเตยไปเรื่อยๆค่ะ นวดให้แป้งเหนียวนุ่มเหมือนดินน้ำมันนะคะ แป้งเราได้ที่แล้วก็ไปห่อไส้กันก่อนนะคะ ไส้มันเป็นมะพร้าวอ่อนแล้วก็ติ่มใส่มันแก้วเยอะนะคะ ป้อนไม่ได้ใช้ช้อนตักใส่เอานะคะ ความหนาความบางแป้งก็เอาที่เราชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปห่อใบตองกันนะคะ ใบตองนี้ทาน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ใบตองไม่ค่อยมีค่ะ อันนี้เป็นที่ทำกระทงเหลือนะคะ <laughs> มันจะเล็กนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ไปนึ่งกันนะคะ นึ่งประมาณยี่สิบนาทีค่ะ ขนมเราสุกแล้วค่ะ พักให้เย็นโตนะคะ เย็นโตแล้วก็มาดูกันนะคะทุกคน อันนี้ติ๋มไม่ได้ทาน้ำมันเยอะนะคะ มันจะติดใบตองนิดนึงนะคะ ติ๋มไม่ชอบน้ำมันเยิ้มๆนะคะ ก็เลยทานิดเดียวนะคะ น่ากินนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ลองไปทำกันดูนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ติ๋ม